เรื่องเส้นทางแห่งธรรม พระธุดงค์ในป่าลึก เสียงนกป่าดังแว่วอยู่ไกลๆคล้ายสวดบทแผ่วเบาแห่งธรรมชาติสายหมอกคลี่คลุมไหล่เขาและแมกไม้เบื้องล่างรอยเท้าสันโดษเหยียบลงบนผืนดินชื้นของป่าลึกทุกเช้า พระธุดงค์ชรา หลวงปู่เขม วัย 78 ปีได้ออกเดินทางธุดงค์มาหลายสิบพรรษาไม่เคยปรารถนาสิ่งใดนอกจากธรรมะและความพ้นทุกข์ การธุดงค์นั้นมิใช่เพียงเพื่อฝึกกายหากแต่เพื่อฝึกใจให้ยอมรับทุกข์โดยไม่หวั่นไหว เช้าวันหนึ่งกลางฤดูร้อนหลวงปู่เขมได้ลาพระลูกวัดในอีสานบ้านเกิดเดินทางสู่ป่าลึกทางภาคเหนือท่านรู้เพียงว่าณที่แห่งนั้นมีถ้ำลึกลับ ซึ่งเล่าขานกันว่าเป็นที่สถิตของผู้ตื่นรู้ เมื่อหลายร้อยปีก่อน ไม่มีใครรู้ว่าถ้ำอยู่ตรงไหน ไม่มีแผนที่ไม่มีเส้นทางมีเพียงเสียงเล่าและเสียงในใจของหลวงปู่ ธรรมมาอยู่ที่ไหนถ้าใจสงบที่นั่นคือธรรม หลังจากเดินทาง5 วัน 4 คืนหลวงปู่ได้เข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบมีชาวบ้านเพียงไม่กี่คนมีเด็กหญิงตัวเล็กชื่อ แป้ง วิ่งตามท่านมาแล้วถามว่า หลวงปู่คะทำไมท่านไม่กลัวงูกลัวเสือในป่าคะ หลวงปู่ยิ้มด้วยเมตตา สัตว์กลัวเราก็จริงแต่ธรรมะนั้นทำให้เรากลัวกิเลสในใจมากกว่างูเสือทำร้ายกายได้แต่กิเลสนั้นทำร้ายใจเรา คืนหนึ่งกลางป่าลึกฝนเทลงอย่างหนักหลวงปู่ไม่มีแม้เพิงไม้ ต้องพิงโคนต้นไม้ใหญ่เปียกโชก ทั้งตัวมือยังคงจับลูกประคำแน่นปากสวดมนต์แผ่วเบา ตถาคตกล่าวว่าทนทุกขเวทนาได้คือผู้ชนะตนเอง ขณะเดียวกันมีเสือโคร่งตัวใหญ่ย่องมาใกล้ หลวงปู่ไม่ขยับใจสงบจนลมหายใจเบาบารมีเมตตาแผ่ไปทั่วเสือยืนมองอยู่นานแล้ว ค่อยๆเดินจากไปไม่ทำร้ายท่าน นั่นคือค่ำคืนที่ธรรมะช่วยชีวิตท่าน อย่างแท้จริง วันที่ 12 ของการเดินทางหลวงปู่บังเอิญพบหน้าผาหินสูง และเถาวัลย์ปกคลุมทางขึ้นสู่ถ้ำพระโบราณ ภายในเงียบสงัดมีพระพุทธรูปศิลาเก่าแก่ตั้งอยู่ ผนังถ้ำมีลายจารึกธรรมโบราณว่า ผู้ใดชนะใจตนผู้นั้นคือผู้มีชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ท่านนั่งสมาธิที่ถ้ำนี้เป็นเวลา7 วัน โดยไม่ลุกไปไหน สภาพกายอ่อนแรงแต่จิตกลับแข็งแกร่งเป็นที่สุด คืนที่ 6 ในถ้ำหลวงปู่ฝันว่าได้พบพระธุดงค์โบราณผู้หนึ่ง ท่านผู้นั้นไม่มีชื่อแต่ใบหน้าเปลี่ยนไปด้วยแสงสว่าง ท่านมาเพื่อสืบต่อการรักษาธรรมอย่าให้สิ่งใดสั่นคลอนจิตได้ ถ้ำนี้จะกลายเป็นที่ปฏิบัติธรรมอีกครั้งหากจิตท่านมั่นคง หลวงปู่สะดุ้งตื่นน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว กลางคืนมีเสียงเด็กชายร้องไห้ใกล้ถ้ำหลวงปู่ออกไปดูพบชายวัยรุ่นคนหนึ่งชื่อ นัทพลัดหลงจากคณะเดินป่าและขาหักท่านพาเขาเข้าไปในถ้ำปฐมพยาบาลและให้อาหารเท่าที่มี ทำไมท่านไม่กลัวผมล่ะครับผมอาจเป็นคนไม่ดี ถ้ากลัวใจคนทุกคนโลกนี้คงไม่มีที่ให้เมตตา เราต้องเห็นคนเป็นมนุษย์ไม่ใช่ความผิดของเขา นัทเป็นคนที่เคยใช้ชีวิตอย่างเละเทะติดยาเคยขโมยของในวัดทว่า ใน3 วันที่อยู่กับหลวงปู่เขาได้เรียนรู้เรื่อง อริยสัจสี่และไตรลักษณ์อย่างลึกซึ้ง หลวงปู่ครับ ผมไม่เคยรู้เลยว่าความสุขจริงๆ คือความเงียบของใจ เมื่อใจสงบก็ไม่ต้องแสวงหาอะไรอีก เมื่อถึงวันที่ 21 ของการธุดงค์หลวงปู่พานัทออกจากป่าและส่งเขาขึ้นรถกลับบ้าน พร้อมให้คำสอนสุดท้าย จำไว้นะโยมความดีไม่ใช่ของสูงเกินเอื้อมอยู่ที่ใจเราเริ่มจากจุดไหนต่างหาก หลังจากนั้นท่านก็เดินทางกลับเข้าป่าอีกครั้งสู่ถ้ำแห่งธรรมะอันเงียบงัน หลวงปู่เขมไม่ใช่เพียงแค่ผู้เดินธุดงค์หากแต่คือผู้แบกแสงธรรมเข้าสู่ป่าและพาแสงนั้นกลับมาสู่ใจคน แม้โลกจะเปลี่ยนไปเพียงใดแต่ธรรมะยังคงเป็นทางรอดของใจเสมอ